บา นี้ ใน ตอนนี้ บ่รับบวนแล้วแนวใดๆก็ได้ว่าเทศฉลองสถานนะคณะญาติพี่น้องผู้มาล้อมรับฟัง นะ ละยังแต่ตอนท้ายท้ายวิญญาณสั่งอำนวยพรอื่นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้นะละมีสถานะเน่นบอกคอนเขียนไหววันเป็นนาอัศจรรย์จังว่าพี่ดอกและน้องได้มาพร้อมว่าพระมวล อิมนะละแม่บุญมีเจริญเอ้ยจังแม่นดีเลิศล้วนคันเป็นส่วนทางกุศลเนาะแม่น้อมนะ ให้เกิดผลมหาศาลพ่อคุณดอกคุณคำนำเอาดวงวิญญาณ เจ้า คุณพ่ออ่อนเจริญไปสวรรค์ดอกสั้นสี อยู่สุขาวดีมีแต่ของดอกทิพย์ล้วนเป็นม้วนเข่าเครื่องกิน รักษาศีลกินทานเพื่อทรงหนุน วิญญาณเจ้า ให้น้ำเอาวิญญาณทานพ่ออ่อนจะเลื่อนผู้ตายไป อย่าได้มาเป็นห่วงพ่ออ่อนเอ๋ย พ่อ เอ้ยพ่อปัญหายังทั้งปวงลูกหลานโน สิคอยแก่อีพ่อเจ้าอย่าห่วงใย ไปสาเด้อ พ่ออ่อนเอ้ยต่อจากนี้ สิมีแต่ความลางความดียังอยู่ในใจ สิบ่ลืม สิบ่ลืม ลง ได้ พอตายไป ก็คงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือถือว่าผมเทพฝ่าเอาพ่อเจ้าเต้าคืน บอนพ่ออ่อนเคย ยืน คำพ่ออ่อนเคย เว้า มองพ่อเจ้า ได้เคย นอน พ่ออ่อนเอ้ยสิบคงเหลือแต่ภาพไทยโนโพ โน ให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันฟ้า วิมานกว้าง อย่าห่วงหลัง โอ้ ว่าไป ไม่ กลับหลับไม่ ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่ พ้น เราทุกคนจะต้องตายกลายเป็นผี จะร่ำรวยยากจนหรือมั่ง มีดาบชีวิตหมดมวย มรณะ พออ่อนไป ละเด้อเด้อลูกหลาน ให้เพียรหากแม่ เฮาเด้อ ลูกคำเอ๋ยมีแนวใด ให้ใครจา เจ้าอย่าเพิ่ง ลง ว่า พอเจ้าตายโนไปแล้วพี่หักน้องน้องหักพี่สร้างคุณงาม พา กันทำความดี ให้ทำบุญ หยาดน้ำอุทิศให้พ่อผู้ตาย พ่อไป เด้อ ว่าละเด้อบุญ พระลา ทานสร้าง ขอให้ดวงวิญญาณ พ่ออ่อนเจ้า ให้สุขยิ่งขึ้นสวรรค์ทองไปโยง โย ไปโยงโยงพุละ ละเดือทานเออ เออ อย่ามี เศร้า นะ ว่าก้าวมอง สายห้อง โอ้ย โอ้ โอ้
อย่าเฝ้าลูกมาผูกเด้อแม่เด้อบันหอดบอนผูกแล้วสิบอกส่งดวงวิญญาณพอเฮาแล้วบัดนี้ก็สิเอิ้นเอาขวัญเจ้าภาพเด้อ สี สีสีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันดีวันทิฏฐิอเมนมุตตสุข สิทธิโยกพร้อมพามหลักคณาข่อยปูตากะจึงได้มาสู่ ข่อยผู้อยู่กะจึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นละผู้เฒ่าผู้สร้างเบาเหล่าคุณขวัญหีพลันมายาสาซื่นเอาขวัญ แม่บุญมี คุณเจวาลินคุณไพฑูรย์คุณมาดมัน คุณอาลีวันคุณสุนทรคุณอัมพรคุณทองพูนพร้อมด้วยญาติพี่น้องโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ เอื้อนเอาขวัญเจ้านั้นตัวเจ้าให้เต้ามาว่ามาเยื ขวัญเอ๋ย เออขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปัวขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าอย่าได้ไปเขียดในแก่พี่พามพาได้งามให้ท่านแก่พามเฒ่า เขาดงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พามข้าน้ำหักเต็งบาลมขบขวากังไพ คอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พามกลางไพหิมมาเวทไก่เราเขตแดนดงกลางดงดอนลับลังทำฝั่งน้ำเพียงคอกะยอ ลุงพามไปหอดฟังกุนขี่ทางเสสวนกะให้พากันว่ามาเยอะ อขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ย เออแล้วจังว่าขวัญแม่บุญมีโยมเจวลินโยมไพฑูรย์โยมมาดมันโยมอาลีวันโยมสุนทรโยมอัมพรโยมทองพูนพร้อมด้วยญาติพี่น้องคุณตาคุณยายมาฟังเทศในมือนี้ แล้วจังว่าเออขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิขาเจ้าแล้วขั้นขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห้งไหมแมงไหมแห้งตอมฝูงนกน้อยเกกางสร้างกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมอุละอกอุตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงกองว่าตัวเว ตัวเว ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย
เอิ้นขวัญแม่ยาย
เอิ้นเอาขวัญเฮาเด้ อว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มากินข้าวกับปิ้งปลาบึกตัวทอข้อมามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือมากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ลุกมาผูกแขนเด้อบัดนี้เด้อ เออว่ามาสาเยอะขวัญแม่บุญมีโยมเจวาลินโยมไพฑูรย์โยมมาดมันโยมอาลีวันโยมสุนทรโยมอัมพรโยมทองพูนพร้อมด้วยญาติพี่น้องคอยนี่แล้ว ให้เจ้ามากินปิ้งปลาหมึกตัวทอข้อมาให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เออน้ำเพียงเอือกไก่เจ้าค่อยยังบัดว่าน้ำเพียงฟังไก่เจ้าค่อยลอยน้ำท่วมผู้ท่วมผาให้เจ้าขี้เหือไม่เงี้ยวบัดว่าลมพัดมาเหี่ยวเหี่ยวขวัญเจ้าให้คอยพายว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ยหอดกลางให้อย่าได้สนปลาค่าหอดกลางหน้าอย่าได้สนปลาเขาหอดเงาไม่อย่าได้ทอดหลังนอนมามาทอนเจ้าอย่าได้สนทานผาดเอาก็ได้เด้อโยมเด้อ เจ้าอย่าได้ยันเพจพี่พามว่ามาอยู่ ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งนั่นลิลุดลีลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขาในลิลุดลีลา ให้เจ้ามาทั้งขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำให้เจ้ามาทั้งขวัญเที่ยวกลางคำเนี่ยเนี่ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แท่หลังเพ่งให้เจ้ามาอยู่เตียงงูแก้วมีทั้งศาสตร์ผืนกว้างปูนอนมอนมูลหัวไหลซ่อนเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแปงปักนิ้วประดับแก้วอยู่ดีมีเสียใส่บ่เศร้าอยู่ทั้งเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้รุ่งไปหน้าฟ้าสิอ่องเจ้าก็ได้รุ่งไปไกลขวัญก่อนเสาจะต้องไปเคไฟลูกแต่ป่ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านขวัญเจ้าขี้ข้านแน่นอนอยู่มีแห้งเขียงแข้งปงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีกะหอกปงเป็นเขาขวัญเจ้าจะได้หนี ว่ามาเยอะ ขวัญเออเออ เออหมักน้ำหวานดังน้ำตาลอ้อยขวัญเจ้าจะได้หนีหมากสมหมอหวานดังน้ำตาลเทพขวัญเจ้าจะได้หนี บาทว่าขวัญแม่บุญมีโยมเจวาลินโยมไพฑูรย์นายมาดมันนางอาลีวันนายสุนทรโยมอัมพรนายทองผู้ คอยนี่แล้ว เออบาดว่าขวัญเกตเก้าให้เจ้าใส่กระจมคำกระจมคำว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบายเอาฝ่ายแก้วมงคลปุ่นความดีดวดผูกแขนลาดแขนหลานว่ามาเยอะขวัญเอ่ยขั้นฝ่ายเฮาเหลืออยากผูกให้กันก็ผูกรถเด้อย่ายเด้อ เออผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อหน้าให้เจ้าเมียอยู่ยืนยาวอย่าได้สั่น มันให้เจ้ามันปานงามเข้ากวางมันให้เจ้ามันปานข้างหมูเถื่อนมันให้เจ้ามันปานเครื่องสร้างหงมันให้เจ้ามันปานโป่งสร้างลอมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินดานใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้สนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสีให้ญาติโยมเจ้าเมียอยู่ยืนยาวหอดหอยแก่หลานน้อยทุกตนทุกคนทวันเถิน